ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเด้อนะครับ วันนี้นะครับก็นะครับวกกลับมาที่เรื่องของการประกอบเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ในการที่เราถอดเครื่องลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับ หรือว่าการยัดลูกโตนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่มักจะตามมาก็คือหลังจากที่เราไปทำเครื่องมาแล้วนะครับรถบางคันก่อนทำเครื่องนะครับ เครื่องเงียบ แต่พอไปทำเครื่องมา หรือว่าไปทำการคว้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนมาแล้วนะครับ เกิดอาการเสียงดังตามมานะครับ มันจะเกิดได้จากอะไรบ้าง ในคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังได้เห็นนะครับ ว่ามันจะเกิดจาก จุดไหนได้บ้างนะครับ ทุกท่าน ครับทุกท่านครับทีนี้นะครับเราก็มากันที่เรื่องของเสื้อสูบกันดีกว่านะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเวลาที่นะครับรถของเราไปทำเครื่องมานะครับ ก่อนที่เราจะไปคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับรถผมก็แค่เครื่องยนต์หลวมธรรมดานะครับ ก็แค่เครื่องยนต์หลวมนะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับแต่ทีนี้พอไปทำเครื่องกลับมาปั๊บทำไมนะครับ มีเสียงดังโน่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นมานะครับ มันเกิดมาจากสาเหตุอะไรเกิดมาจากตรงไหนนะครับ มันเกิดได้จากอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่า เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ว่าทุกครั้งที่เราไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมานะครับ การคว้านนะครับ การคว้านก็คือการขยายกระบอกสูบให้มันโตขึ้นนะครับ การคว้านก็คือการขยายกระบอกสูบให้มันโตขึ้น เพราะว่า สมมุติว่าปลอกสูบของเราเป็นรอยเส้นนะครับ รอยเส้นมันสึกเข้าไปนะครับ เราต้องขยายออกจนกว่าจะหมดรอยบาดจนหมดรอยเส้นตรงนั้นนะครับ นั่นหมายความว่ามันจะเป็น oversize oversize ก็คือโตขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้คำว่า oversize นะครับ มัน oversize นะครับ ด้วยขนาด ลูกสูบที่โตขึ้นจากการคว้านเสื้อสูบเปลี่ยนลูกสูบมาที่มันโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เรานะครับไปคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมาเนี่ยนะครับ ลูกสูบมันโตขึ้น กำลังอัด ของตัวรถเรามันก็จะเพิ่มขึ้นตามมาอยู่แล้วใช่ไหมนะครับไอ้คำว่ากำลังอัดที่ตามมานี่แหละนะครับ มันจะเป็นปัญหานะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของปัญหาที่จะตามมาผมย้อนออกนอกเรื่องไปสักนิดหนึ่งนะครับ การคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวน เมื่อเราไปคว้านมาปั๊บก็อย่างที่บอกนะครับว่า คว้านปั๊บลูกสูบแหวนมันจะโตขึ้น กระบอกสูบโตขึ้น ความจุซีซีมันจะเพิ่มขึ้น ในขณะที่นะครับลูกสูบแหวนมันใหญ่ขึ้นนะครับมันดูดอากาศเข้ามาเยอะขึ้นเพราะว่ายิ่งลูกโตแรงดูดมันก็ยิ่งเยอะมันก็จะดูดอากาศเข้ามาเยอะพอดูดเข้ามาเยอะมันกลายเป็นรถที่มีกำลังอัดเยอะทีนี้รถบางคันไปคว้านมาสตาร์ทไม่ติดอ้าวทำไมล่ะ คว้านมาแล้วนะครับวิ่งไม่ออกนะครับทำไมล่ะ นะครับติดยากเร่งไม่ขึ้นนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับมันก็เกี่ยวโยงกันนะครับกับ กำลังอัดนะครับกำลังอัดที่มันเพิ่มขึ้นกำลังอัดที่มันเยอะขึ้นมันดูดอากาศเข้ามาเยอะแต่ทีนี้ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะครับโดยเฉพาะรถหัวฉีดนะครับรถที่เป็นหัวฉีดนะครับ รถที่เป็นหัวฉีดเมื่อเราใช้งานไปนานๆเราต้องเข้าใจว่า ไอ้เจ้าปั๊มติ๊กของเราเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานไปด้วยนะครับจากเดิมแรงดันอยู่ที่ 2.94 บาร์นะครับ พอเราใช้งานไปนานๆแรงดันมันอยู่ที่ 2.5 นะครับ 2.94 เหลือ 2.5 หรือบางคันเหลือ 2 นะครับอันนี้ทำให้นะครับการฉีดน้ำมันเข้าไปในระบบ เข้าไปใน ระบบเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับในห้องเผาไหม้เนี่ยมันก็ฉีดน้อยตามลงไปด้วยในขณะที่น้ำมันฉีดน้อยแต่ปริมาตรอากาศที่ดูดเข้ามาภายในกระบอกสูบมันมีเยอะนะครับทีนี้แหละนะครับส่วนผสมมันบางรถมันสตาร์ทติดยากมันเร่งไม่ขึ้นเครื่องยนต์มันจะร้อนตามมานะครับดังนั้นใครที่ทำเครื่องต้องเคลียร์ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับเดี๋ยวรถไม่ติดนะจะมาว่ากันเอานะ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าช่างเขารู้อยู่นะครับทำเครื่องคุณต้องเคลียร์ระบบปั๊มเชื้อเพลิงหัวฉีดด้วยนะครับทีนี้วกกลับมาเรื่องของเรา ก็คือเมื่อเราไปคว้านมาปั๊บลูกโตขึ้นพอลูกโตขึ้นทีนี้นะครับกำลังอัดมันเยอะขึ้นแรงจุดระเบิดนะครับมันก็จะเยอะขึ้นตามไปนะครับในขณะที่ กำลังอัดมันเยอะนะครับกำลังอัดมันเยอะแต่ก้านสูบของเรายังคงเป็นก้านเดิมอยู่ ก้านเดิมนะครับเดิมทีก้านสูบเนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีลูกปืนมีแกนอยู่อย่างเงี้ยเดิมทีมันก็มีระยะฟรีนิดเดียวนะครับมันมีระยะฟรีอยู่นิดนึงนะครับด้วยกำลังอัดที่น้อยนะครับในขณะที่เครื่องยนต์หลวมกำลังอัดน้อยแรงจุดระเบิดมันน้อยนะครับแรงกระแทกนะครับแรงกระแทกเนี่ยมันก็น้อยตามไปด้วยนะครับพอมันน้อยเสียงมันก็เลยไม่ดังมากนะครับ เสียงมันก็เลยไม่ดังมากแต่พอเราไปคว้านมาลูกโตๆลูกใหญ่ขึ้นกำลังอัดมากขึ้นนะครับทีนี้แหละนะครับแรงจุดระเบิดมันแรงขึ้นนะครับกำลังอัดมันเยอะขึ้นจุดระเบิดมันก็ต้องแรงตามนะครับจาก แรงกระแทกเบาๆกลายเป็นแรงกระแทกเยอะขึ้นทีนี้เสียงดังเริ่มมาแล้วนะครับอันนี้ก้านดังคว้านมาใหม่แล้วก้านดังนะครับอันนี้ฝากไปพิจารณาด้วยนะครับมันเคยเกิดขึ้นแล้วจากรถเงียบๆไปทำเครื่องมากลายเป็นเครื่องดังนะครับดังเพราะก้านสูบหลวมนะครับรวมไปจนถึงนะครับ แรงจุดระเบิดนะครับที่มันเยอะขึ้นนะครับแรงจุดระเบิดที่มันเยอะขึ้นในรอบเดินเบานะครับแรงกระชากมันก็เยอะขึ้นตามไปด้วยนะครับมันก็เลยมีผลอย่างหนึ่งนะครับก็คือแรงกระชากมันจะกระชากโซ่ราวลิ้นนะครับ พอโซ่ราวลิ้นของเรานะครับมันสึกหรออยู่แล้วนิดนึงนะครับมันมีจังหวะตึงๆหย่อนๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโซ่มันยืดนะครับตามอายุการใช้งานทีนี้มาเจอรอบเครื่องนะครับแรงบิดแรงฉุดเยอะๆตัวนี้แหละจะทำให้มันดังเพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ฝากไปพิจารณาด้วยนะครับเรื่องของโซ่ราวลิ้นถ้ารุ่นไหนถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆก็ถอดเปลี่ยนเลยนะครับนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันตรงนี้นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆเคยสังเกตไหมนะครับว่ารถบางคันไปคว้านมาไซส์แรกเลยนะครับไปคว้านมาไซส์แรกแล้วมีเสียงดังนะครับเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้ไหม ดูดีๆ ฝั่งนี้ไอตัวที่เป็นช่วงสีดำเนี่ยนะครับฝั่งนี้หนาฝั่งนี้บาง นะครับฝั่งหนากับฝั่งบาง นะครับถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นเพื่อนๆคิดออกไหม ถ้าคิดไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับฝั่งที่มันบางนะครับเวลาเราเอาปะเก็นมาลงปั๊บนะครับปะเก็นมันจะโผล่เข้ามาภายในกระบอกสูบ นะครับปะเก็นมันจะโผล่เข้ามาภายในกระบอกสูบแล้วทีนี้ลูกสูบบางตัวมันวิ่งเลยป้ายขึ้นมานะครับเพราะว่าความหลวมของก้านสูบนะครับก้านสูบมันมีระยะฟรีนิดนึงนะครับเวลามันเลื่อนขึ้นมันก็จะเลื่อน เลยป้ายขึ้นมาสักนิดนึงเลยฝาสูบขึ้นมามาชนกันกับปะเก็นฝาสูบทีนี้นะครับเกิดเป็นอาการเสียงดังได้เช่นเดียวกันนะครับในกรณีเนี่ยนะครับก็คว้านมาไม่กลมเนี่ยคว้านมาไม่กลางเนี่ยนะครับปะเก็นมันจะโผล่ลูกมันจะชนปะเก็นมันก็จะมีเสียงดังเช่นเดียวกันนะครับทุกท่าน เช็คเช่นเดียวกันนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการคว้านลูกโตนะครับเมื่อเราไปทำการคว้านลูกโตมาเพื่อนๆเห็นปะเก็นไหมอันนี้ปะเก็น standard ของมีโอนี่แหละนะครับเพื่อนๆดูนะอันนี้ลูกสูบเบอร์300อันนี้ลูกสูบเบอร์300เป็นไง เนี่ย เป็นไงครับมันถ้าสมมุติว่าเอาไม่ต้องสมมุติหรอกนะครับก้านสูบรถเก่ามันต้องหลวมอยู่แล้วนะครับลูกสูบมันก็จะขึ้นมาชนกับปะเก็นเนี่ยนะครับดังไหมล่ะทีนี้นะครับนี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งถ้าหากว่าเราไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมาลูกโตๆปัญหาเรื่องของ ลูกชนปะเก็นนะครับนี่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอีกปัญหาหนึ่งนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้นะครับเรามีวิธีการแก้ไขก็คือก่อนที่เราจะประกอบนะครับเราใส่บูทลงไปนะครับเราก็เช็คด้วยเนี่ยนะครับเช็คแล้วมันโผล่เนี่ยยังไงมันก็โผล่เนี่ยนะครับยังไงประเก็นมันก็โผล่เข้ามาภายในกระบอกสูบอยู่แล้วนะครับพอประเก็นมันโผล่เข้ามาภายในกระบอกสูบนะครับทุกท่าน เราก็ต้องทำการแก้ไขแหละนะครับมันโผล่มากน้อยแค่ไหนเห็นไหม นะครับขอบประเก็นนะครับขอบประเก็นที่มันโผล่เข้ามานะครับเห็นกันอยู่นะครับโผล่เยอะเลยนะครับแล้วฝั่งหนึ่งมันจะโผล่เยอะฝั่งหนึ่งมันจะโผล่น้อยเห็นไหมซ้ายกับขวานะครับวันนี้ก็เกิดมาจากกรณีที่ว่าเขาคว้านไม่กลางนั่นเองนะครับอ้าววิธีการแก้ไขนะครับก็คือหนึ่ง เอา เขาเรียกว่าอมยิ้มหรือเปล่านะครับไอหัวขัดหัวกัด เนี่ยเกียร์ออกเลยนะครับถ้าเราไม่เกียร์แน่นอนลูกขึ้นมาลูกชนอย่างแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะฝากพิจารณาตรงนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับอ้าวนะครับ ดังนั้นนะครับเวลาที่เพื่อนๆไปซื้อประเก็นดังนั้นนะครับในขณะที่หลายๆท่านนะครับไปซื้อประเก็นทองแดงนะครับเขาจะถามว่าปลอกกี่มิลนะครับลูกกี่มิลนี่แหละก็คือเขาจะให้วัดตรงนี้ไปนะครับเขาจะให้วัดตรงนี้ไปนะครับประเก็นมามันจะได้พอดีเลยลูกกี่มิลกี่มิลก็บอกเข้าไปประเก็นกาไฟประเก็นทองแดงนะครับเราต้องบอกขนาดเข้าไปนะครับทุกท่านนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคหนึ่งเทคนิคนะครับที่เอามาฝากเพื่อนๆว่าเสียงมันจะดังนะครับอันเนื่องมาจากลูกชนประเก็นนะครับทุกท่านนะ นะครับ สุดแล้วแต่สูตรของอาจารย์ช่างแต่ละท่านนะครับว่าจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรในการลดกำลังอัดเพื่อไม่ให้กำลังอัดมันไปกระแทกก้านมากเกินไปนะครับรถของเรานะครับถ้าหากว่ากำลังอัดเยอะๆนะครับแต่วาล์วไอเสีย นะครับกำลังอัดเยอะวาล์วไอเสีย เท่าเดิม นะครับมันคายไอเสียไม่ทันพอคายไอเสียไม่ทัน ทีนี้มันจะเกิดการต้านนะครับเกิดการต้านในช่วงที่จังหวะลูกสูบเลื่อนขึ้นมาที่จะคายไอเสียนี่แหละมันดันไอเสียออกไม่ทันมันต้านรถมันก็เลยวิ่งไม่ออกมีอาการหน่วงท้ายที่เขาบอกว่า ลดกำลังอัดเยอะมันจะวิ่งไม่ออกต้องทำการลดกำลังอัดลงไปนะครับก็เพราะว่าไอเสียมันคายไม่ทันนี่แหละนะครับมันต้านหัวลูกสูบไว้นะครับทุกท่านเอานะครับในคลิปนี้เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ